ครับผมสวัสดีครับนะครับเข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่ เข้ามารับฟังรับชมนะครับทางเพจอาจารย์ขุนกวีศรีสยามนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่อะไหรแล้วเนี่ยกูวันที่1นะครับ1แต่ว่าหวยไม่ออกนะครับ ขอดูก่อน ตรงวันที่1นะครับวันนี้ตรงวันที่1เดือนพฤษภาคม2567นะครับก็ ต้อนรับนะครับวันแรกแห่งเดือนพฤษภาคมนะครับพรุ่งนี้หวยออกก็ขอให้เป็นวันที่ดีของแต่ละคนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดี ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับเดี๋ยวขอดู คอมเมนต์แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับสสีนาแล้วก็คิตตันนะครับคิตตัน สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับแชร์กัน นะเยอะๆแล้วกันนะครับแล้วก็ใครให้เราได้กดให้ดาวแล้วกันก็เพิ่งนะครับมาถึงนะครับเมื่อวานก็ไปแวะนะครับกินอยู่ที่สระบุรีนะครับเมื่อวานก็ไปแวะอยู่ร้านแถวๆทาง เลี่ยงเมืองนะครับ สระบุรีนะครับแถวร้านอะไรเขาจำไม่ได้เหมือนกันนะครับนะก็ ดึกเลยนะครับเมื่อคืนก็มาไลฟ์สดนะครับให้ ทุกคนเนี่ยนะครับได้ฟังกันแล้วกันนะครับสวัสดีอาจารย์นะครับโอเคสมชายสิงห์ทองบ้ากามนะครับสวัสดีท่านเลยแล้วกันนะครับประภัยศรี วงทวีอดิศักดิ์นะแล้วก็เจสต้มเสียคิม วาสนานะครับวิรัตล้อมมหาไทยแสงเดือนชนชีนะครับแจ็คสันโยวิลาพรนะครับสวัสดีท่านนะครับตอนนี้ก็62แล้วนะครับ แชร์ได้แชร์ครับให้เราได้กดให้ดาวแล้วกันก็ไปทัวร์มานะครับภาคอีสานไปกาฬสินธุ์นะครับสารคามได้101ก็ว่านไปครับโซนนั้นนะผ่านไปหลายจังหวัดเหมือนกันก็ได้ไปไหว้ไปแรงต่างนะครับในสิ่งที่อยากจะไปนะครับแล้วก็ไปมาหลายที่เหมือนกันนะครับแล้วก็แวะเมื่อคืนนี้ที่สระบุรีก็ค่อนข้างหมดไปหลายกลมอยู่พอสมควรนะครับ สวัสดีครับสวัสดีสบายดีโฟกัสสิทธิมันอาศูนย์ สาธิตสาอะไรเนี่ยอ่านยากนะครับอ่านยากนิดหนึ่งนะครับวีรพล นะแล้วก็เหมียวเหมียวสิริมาสูนะครับอนิจจังทุกขังอนัตตาลีเซนลีไทยนะครับวาสนาแสงโชติสุวัสดิ์สิทธิวิมานอสูรนะครับ77วิวแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับ นะเพราะว่าเพจช่วงนี้นะครับก็โดนปิดกั้นอยู่นะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้เด้งเตือนและแจ้งเตือนนะครับดื่มน้ำแป๊บนึงก่อน นะคอแห้งนิดนึงนะครับกินเหล้าเยอะนะกินเหล้าแล้วมันจะเสียน้ำในร่างกายไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีใบมอนนะครับ อนุชานะครับอนุชา83แล้วนะครับ83วิวแล้วแล้วก็สวัสดีท่านก็มี FC จังหวัดมุกดาหารที่ว่าจะดูแลนะครับที่พาไปข้ามฝั่งลาวไว้ครั้งหน้าแล้วกันครั้งหน้าสัญญาว่าจะไม่พลาดแล้วกันนะครับยังไงก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วกันนะครับครั้งหน้าก็จะ ไปเยือนใหม่นะครับแต่ตอนนี้ก็คือไปแบบเร่งด่วนไปแบบเร่งรีบนะครับไปเสร็จก็กลับนะครับก็ไม่ได้ไปท่องไปเที่ยวอะไรมากมายนะครับคืออยากจะไปก็ไปนะวันเสาร์นี้นะครับรับลูกศิษย์เช่นเคยนะครับตรงกับวัน นะครับเสาร์ที่4นะครับเป็นวันหยุดยาวพอดีใครที่หยุดยาวนะครับอยากจะเดินทางมาขอโชคขอลาภนะอยากจะเดินทางมาเสริมดวงชะตาไล่คุณไสยมนต์ดำหรือตรวจเช็คก็เข้ามาได้เลยไม่ต้องจองคิวนะครับได้คิวทุกคนแน่นอนนะเริ่มตั้งแต่7 โมงเป็นต้นไปนะครับค่าครูอะไรต่างๆแล้วแต่ศรัทธาเลยแล้วกันนะครับมีก็ซื้อไม่มีก็ไม่ต้องซื้อนะครับมีก็เอามาให้ไม่มีก็ไม่เอามาให้ไม่ต้องเอามาให้นะ สวัสดีมนตรีเพียวเมธเพียวแมนนะครับสวัสดีชัยธงแล้วก็ปู่โชคธนกิจกิจเจริญมอเตอร์ระดาแซโอเก๊ไก่ปีชาลิมนะอาจารย์หน้าแดงโดนแดดมาครับผมพอดีตากแดดแล้วนะครับไปก็หน้าแดงเลยแหละนะครับเพราะว่า แดดแรงมากเลยนะครับ40 กว่าองศานะครับไม่รู้หน้าไหม้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ไปที่ศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยกางร่มนะครับตรงๆเลยหรือถ้าเกิดไปพวกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆผมไม่ค่อยได้กล้าใช้ร่มไปเท่าไหร่หรอกนะครับก็ไม่ได้พกร่มไปด้วยนะก็หน้าก็เลยแดงกลับมาที่แดงเลยนะครับบวมเลยเหมือนโดนแมลงกัดด้วยนะครับผมแล้วก็ไปนอนต่างถิ่นต่างที่มานะ สุวรรณอ้นสังนะครับเพชรประหยัดลังสีนุ่นจันดานะครับ124แล้ว สวัสดีอาจารย์ขอพรในการลูกศิษย์ปากช่องขอให้โชคดีแล้วกันนะครับนางแหล่เขียวเนตรนะครับผมนะจินนะสุขสิทธิมันอสูรนะสวัสดีเลยแล้วกันนะวิกร มนมหาการนะครับผมแล้วก็ชุติการมณีประจักษ์สิทธิ์วิมานอสูรนะครับก็เข้ามากันนะครับมาพูดคุยกันนะครับเรื่องเล่าในวันนี้ต่างๆมากมายนะครับ นะในวันเสาร์ที่ผ่านมาก็จะเจอนะครับหลายๆเคสนะที่มาให้ผมช่วยเหลือแล้วกันนะครับ นะผีเข้าบ้างนะครับสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรหรือแม้กระทั่งโดนของโดนคุณโดนไสยบ้างเยอะแยะมากมายในแต่ละเสาร์ที่ได้ประสบพบเจอนะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าวันหนึ่งเราจะโดนแบบนี้เราจะเจอแบบนี้หรือเปล่านะครับเราก็ไม่รู้วันหนึ่งว่าคนในครอบครัวเราเนี่ยนะครับจะเจอแบบนี้ไหมนะครับผมและสิ่งเหล่านี้ก็ดูและใช้สติปัญญา ในการคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะแล้วกันนะครับผมคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับควยครับคิดครับคอควายวอแหวนคือวิเคราะห์ครับยอยักษ์นะครับคือแยกแยะนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับผมนะเมื่อวานนี้นั่งกินเหล้าไปแล้วมาดูในโซเชียลไม่รู้ใครได้ดูข่าวหรือเปล่านะครับที่ทหารพรานเนี่ยนะครับร้อยเอกจุลพงศ์นะครับหรืออะไรชื่ออะไรนะครับผมนะผมรู้จักมันชื่อไอ้มิกนะครับผมนะถ้าเกิดใครได้ดูที่เป็นทหารพรานนะครับที่ดูข่าวว่าที่จมน้ำที่ว่าลาดตระเวนนะครับลาดตระเวนพื้นที่แล้วก็ข้ามแม่น้ำสายบุรีนะครับแล้วก็โดนแม่น้ำพัดไปนะครับแล้วก็เสียชีวิตลงทั้งคู่เลยครับนะไอ้มิกหรือว่า ชื่ออะไรจุลพงศ์หรืออะไรเนี่ยกูจำชื่อไม่ได้แหละนะครับชื่อนั่นแหละนะไม่รู้ว่าใครได้ดูข่าวหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนอยู่3จังหวัดนะครับอยู่ด้วยกันมาครับรู้ข่าวมันก็ใจหายนะครับ บรรจุนะครับผมบรรจุก็10 ปีนะครับครั้งแรกเลยก็อยู่ที่หมู่บ้านกูแบบูยูด้วยกันนะครับอยู่อำเภอจอยร้องจังหวัดนราธิวาสนะครับหรือว่าค่ายปีเหล็กเนี่ยนะที่ด้านหน้าจะเป็นค่ายทหารพราน45ถ้าจะจำไม่ผิดมันอยู่ทหารพราน46อะไรเนี่ยนะครับตอนนี้นะที่ว่ามันอยู่ข้างสุดท้ายเนี่ยนะครับติดร้อยเอกแล้วนะครับผมก็ชีวิตคนเรามันสั้นเนาะโอ้โหชีวิตราชการแม่งกำลังรุ่งนะครับ คือคน คนคือทหารในยุคก่อนนะครับรุ่นผมจะลงใต้กันเยอะจะไปเจอที่3จังหวัดนะครับอย่างนี้ก็เช่นกันนะ ไปถึงคือมันลงไปก่อนผม ลงไปที่หลังเพราะว่าผมเรียนชั้นต้นค่อนข้างที่จะหลายเดือนนะครับกว่าเราอื่นเขาจะเรียนกันแค่ประมาณ4 เดือนนะครับแต่ถ้าได้ดูข่าวนะ ก็ใจหายนะครับมันตายกันง่ายๆเลยนะครับใครจะไปรู้ก็เรื่องอุบัติเหตุครับ การลาดตระเวนก็เสื้อเกราะนะครับปืนคอมแบทต่างๆนะครับถ้าเจอน้ำเข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับ ว่ายน้ำเก่งยังไงถ้าเจอน้ำลึกก็ไม่ไหวหรอกนะครับผมนะก็มารู้ว่ามันเสียชีวิตลงแล้วนะครับผมนะ ผมก็นะ เห็นแล้วก็หดหู่แล้ว คิดว่าชีวิตเรามันแค่นี้แหละนะครับไม่จากเป็นก็จากตายนะครับสุดท้ายนะครับถึงไม่ได้เจอหน้ากันนะครับคงไม่ได้เจอกันมา10 กว่าปีแล้วนะครับหลังจากผมย้าย มาจาก3จังหวัดก็มาอยู่ที่ปราจีนบุรีก็มา14-15 ปีมารู้ข่าวทีมันเสียชีวิตลงแล้วนะครับแล้วออกข่าวด้วยนะก็เอาขอแสดงความเสียใจแล้วกันนะครับผมในวันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับกินน้ำแป๊บนึง แล้วมาเสียชีวิตตรงในวันครบรอบด้วยนะครับครบรอบ วันที่จบมาด้วยนะเพราะวันที่30เนี่ย ถ้าเกิดวงการทหารจะรู้ดีนะครับเป็นวันที่บรรจุรับราชการนะครับเป็นวันที่จบนะครับผมนะจบนะ เดี๋ยววันที่12ครับสวัสดีกอบชัยนะผ่านกับผ่านเส้นแก่งคอยแสลงพันวับผ่านบ้านผมครับผมแก่งคอยกูผ่านอยู่แล้วนะครับ สวัสดีนะครับพี่ชาลพลอนุญาตนะครับพัชรพล พัชรพลนะครับนะสวัสดีธนากร สวัสดีป้ามน้อยครับสวัสดีข้อเรือแล้วกันนะคราวนี้พูดคุยกันนะครับเป็นประจำแล้วกันนะครับแต่สำหรับตัวผมนะครับก็เหมือนเคยแหละนะครับวันเสาร์รับลูกศิษย์วันเสาร์นะครับมาได้เลยไม่ต้องจองคิวนะครับเมื่อก่อนนี้คนอาจจะแบบแล้วมาแล้วไม่ได้คิวนะครับตอนนี้มาได้คิวทุกคนนะครับมาได้คิวทุกคนนะไม่มีตังค์ก็ต้องมาให้นะบอกแล้วไม่มีตังค์ก็ต้องมาให้ครับมาแต่ตัวก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาหาผมเนี่ยนะครับก็ถือเดือดร้อนนะครับเมื่อคืนนี้ ทุกวันนี้ก็ได้ไปนั่งกิน นะครับเหล้านะครับเป็นทั้งลูกศิษย์นะครับ แล้วก็เป็นทั้งรุ่นพี่นะ เป็นรุ่นพี่ในวงการอาหารนะครับพอเสร็จแล้วรักด้วยกันนะครับอยู่โรงพยาบาลค่ายอดิศร เมื่อคืนนี้ จากชีวิตที่มาเนี่ยนะครับเป็นหนี้เป็นสินหลายล้านเลยนะครับ เป็นหนี้เป็นสินนะครับแบบมารถเมล์นะครับไม่มีรถยนต์นะครับชีวิตเหมือนกับว่าล้มละลายนะครับกู้หนี้กู้ดอกนะครับไม่มีเงินส่งดอกนะครับในชีวิตมีสองทางเลือกให้เลือกเดินก็คือตายนะครับอย่างที่สองก็คือหนีครับ หนีจากการเป็นทหารนะครับผมนะเพราะว่าหนี้มันเยอะและรุมเร้านะครับผมเข้าใจนะครับคนทุกข์เนี่ยนะครับมักจะหาที่พึ่งเสมอคนทุกข์เนี่ยนะครับผมมักจะหาที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจครับคนทุกข์เนี่ยนะครับผมนะมันเสี่ยงได้ทุกอย่างนะครับเพื่อให้หายทุกข์เนี่ย เข้าใจเลยนะครับอย่างรุ่นพี่เขาเพราะแต่ละคนที่เดินทางมาหาผมเนี่ยนะ ไม่ใช่มีคนรวยนะครับส่วนใหญ่ลูกศิษย์ที่มาศูนย์จะจนๆกันทั้งนั้นแหละนะครับคือคนที่ตกมาแล้วก็ฟื้นนะครับแล้วก็ฟื้น ก็มีโอกาสได้คุยกันนะครับเมื่อคืนก็พาไปนั่งเลี้ยงเหล้านะครับเลี้ยงเหล้าที่ด้านร้านอะไรชื่อเขาอะไรเนี่ยนะครับผมนะบริเวณทางเลี่ยงเมือง ก็ไม่รู้เขาจะเลี้ยงแต่เขาเลี้ยงนะครับผมแล้วก็เอาเหล้ารีนซี่มาให้กลมหนึ่งผมสั่งไปกลมหนึ่งแหละนะครับก็ถือว่าเลี้ยงเหล้าเลยแหละนะ ก็บอกว่าหลังจากไปหาอาจารย์ใน2 ปีไม่น่าเชื่อนะชีวิตนั้นพลิกเลยนะครับจากไม่มีจากติดลบตอนนี้ก็มามีแล้วนะครับจากคนไม่มองตอนนี้ก็มามองแล้วนะครับจากลูกจากเมียจากอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ค่อยนะครับผมง่ายๆไม่ happy ตอนนี้ก็มา happy แล้ว มาครั้งแรกมาคนเดียวครับมาเกาะคิวรอคิวนะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับเขาจำได้ดีเลยครับประมาณตี 3ตี 4ต้องเดินตื่นจากโรงแรมนะครับเพราะมีรถ น่าจะนอนบางแพรีสอร์ทครับระยะทางจากบางแพรีสอร์ทเดินมาที่หน้ารั้วประตูของผมเนี่ยนะครับก็ประมาณ2 กิโลเมื่อก่อนรั้วในสำนักแห่งแรกนะครับเพราะไม่มีพื้นที่ให้รอครับไม่มีพื้นที่ให้อยู่ครับเพราะว่าที่สำนักแห่งแรกอยู่ประมาณแค่3 งานนะครับ3 งานนะครับไม่ถึงไร่นะครับและที่สำนักแห่งแรกมันทำให้คับแคบมากครับนิดเดียวก็เต็มแล้วครับไม่สามารถที่จะรองรับนะครับผู้คนมากมายก็จะนอนอยู่ที่ข้างถนนนะครับ ข้างถนนเลย เขาบอกเขาก็อยู่เป็นหนึ่งในนั้นแหละนะครับแต่เขาได้นอนข้างในนะครับก็เอาลูกเอาเมียมานั่งรถเมล์หอบกระเตงกระเตงมานะครับ นอนไม่หลับก็เดินมาคนเดียวครับฝนก็ตกนะครับก็ตากฝนเพื่อมาเอาคิวได้คิวที่10รู้สึกจะคิวแรกนะครับครั้งแรกแล้วมาครั้งที่2เอาเมียมา 3 ถึง 4 ครั้ง ไหว้ครูก็มานะครับมีไหว้ครูปีนี้ไม่ได้มาบอกติดงานจริงๆครับเพราะญาตินะครับเสียก็บอกชีวิตผมเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้อาจารย์นะครับคงจะไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับมันก็รู้สึกซึ้งจริงๆเขาคือรุ่นพี่ผมแหละนะครับก็เป็นนักเรียนใน10รุ่นพี่ผมเยอะมากนะครับ อบรมนายทหารนะครับรุ่นที่40ผมรุ่น45มันเป็นนายทหารนะครับได้อบรมนายทหารแต่ถ้าเกิดเป็น เรื่องใน10แกรุ่น20 23นะครับ23ปี33ครับ กี่ปีแล้วนะครับผมจบปี48ครับพี่แกจบปี33ครับตอนนี้แก57ครับผม37ครับ20ปีครับ30 40 50ประมาณ20ปีที่ห่างกันนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็กลายเป็นลูกศิษย์นะครับจากรุ่นพี่กลายเป็นลูกศิษย์ครับเขายกมือไหว้ผมแบบเต็มใจยกมือไหว้ผมแบบไม่เคิมไม่เขินนะครับเพราะคนนี้คืออาจารย์ก็มานั่งเล่านั่งคุยกันแบบขำๆนะครับชีวิตที่มันสิ้นหวังชีวิตที่มันไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าใครที่นะครับผมเนี่ยท้อแท้นะครับผมไม่อยากท้อแท้อยากสิ้นหวังแล้วกันเหมือนอาการมาลองนะครับบอกมาครั้งแรกก็ไม่คิดว่าจะเชื่อนะครับ โดนของมาครับโดนของจากเมีย นะครับเพราะว่ามีเมียนะครับผู้หญิงนะว่าออกไม่ใช่ทหารน่ะเวลาออกสนามออกชายแดนต่างๆก็มักจะได้ของแถมก็คือเมียครับ นะ เมียก็ส่วนใหญ่ก็ร้านคาราโอเกะบ้างร้านเหล้าบ้างหวานไปเด็กดึงเด็กเสิร์ฟหรือต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะ โดนของมาทำกิจการทำอะไรต่างๆไม่ขึ้นครับทำอะไรก็เจ๊งทำอะไรก็เจ๊งครับเจ๊งหมดทำอะไรก็ถูกโกง สุดท้ายเดินทางมาหาผมครับก็โดนผมตีไปตามระเบียบนะครับจากไม่เคยกินเหล้าขาวกินเหล้าขาวนะครับครั้งแรกก็ยังเอะใจนะครับ แต่ครั้งที่สองมานะครับเพราะติดนะครับติดกรรมคือการทำแท้งมานะครับก็ทำให้ผมช่วยคือผมช่วยส่งเด็กไปเกิดหรือว่าเด็กทำแท้งนะ เขาบอกเขาก็ไม่เชื่อนะครับตอนแรกก็ยัง50-50อยู่แต่มาเชื่อช็อตที่ว่าส่งเด็กไปเกิดเพราะว่าเขาปวดไหล่มันมากนะครับปวดไหล่ข้างเดียวปวดจนแบบกินยาไม่หายฉีดมอร์ฟีนก็ไม่หายหาสาเหตุไม่ได้บางทีนอนน้ำตาไหลร้องไห้เพราะปวดมากครับ สาเหตุการปวดก็หาไม่เจอหมอก็หาไม่เจอครับผมก็เลยจัดการเรียบร้อยครับแต่เอาแตกเด็กออกร้องห่มร้องไห้ลงมาแล้วก็ส่งไปหลังจากนั้นอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็หายไปเลยครับจากการเจ็บบ่า จนมาได้รู้นะครับเมื่อวานนี้แกบอกแกเพิ่งมีลูกเล็กนะครับแค่ไม่กี่ขวบเองนะครับหรือกี่เดือนกูไม่รู้เนี่ย เมียอายุ36ครับแกอายุ57ก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับเมียรุ่นน้องผมอีกเนี่ยห่างกัน21ปีนะครับตอนนี้ชีวิตและราชการก็ดีแล้วก็รุ่งแล้วก็ขอบคุณแล้วกันนะครับผมที่ไม่ลืมกันขอบคุณที่โทรศัพท์มาแล้วก็มาหากันนะครับเพื่อนก็งงนะผมไม่นั่งกินกับเพื่อนนะเพื่อนก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อเฮ้ยเขาจะมาลูกก็ยังเล็กครับบอกมาดิถ้ากูมาเขามาแน่นอนครับถ้ากูชวนมาเขารู้ว่ากูมาไงเขาก็มาครับนะก็มาจริงๆนะขอบคุณสำหรับรีเจนซี่เมื่อคืนนี้ขอบคุณสำหรับนะครับข้าวเมื่อคืนนี้แล้วกันนะครับเมามากจริงๆครับผมประมาณนั้น <laughs> นะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแล้วกันที่มาเล่าให้ฟังกันนะครับคือในเรื่องอดีตต่างๆนะครับที่ว่าที่คนที่เขาสิ้นหวัง ที่เขาท้อแท้เนี่ยนะครับคุณจำไว้เลยแหละนะครับที่ผมพูดหรือว่าผมเขียนใน คอมเมนต์เนี่ยนะครับผมนะจากธุรกิจร้านยางผมแย่ จานธุรกิจร้านยางผมแย่มาช่วยแนะนำหน่อยมันก็มาหากูสิฮะไอชิบหายนะเอา สวัสดีครับอาจารย์สาธุครับขยันครับเรียกขยันทีนี้มาต่อครับ ที่ว่า เขียนในวันนี้นะครับใครได้อ่านบทความหนึ่งเนี่ยนะครับนะ คนเราถ้าเกิดเราเนี่ยนะครับตกต่ำที่สุดเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยตาสว่างนะครับมองโลกได้ชัดเจนขึ้นนะครับมองคนได้ทะลุขึ้นครับแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณเนี่ยนะครับมั่งมีนะครับ คุณรวยคุณมีตังค์เนี่ยคุณจะมองไม่เห็นอะไรเลยแหละนะครับว่าไอ้สิ่งที่เขาเข้าหาคุณเนี่ยนะครับมันแฝงไว้ด้วยอะไรครับมันจริงใจไหมอันไหนคือมิตรแท้อันไหนคือเพื่อนกินอันไหนคือเพื่อนตายครับ ในการที่คุณตกนะครับมันไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะครับแต่เป็นการคัดเพื่อนมาในตัวแล้วกันนะครับในวันที่คุณล้มเนี่ยนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วกันนะครับผมทำให้คุณรู้ว่าใครรักคุณจริงนะครับใครอยู่เคียงข้างคุณนะครับผมนะในวันที่คุณท้อแท้หรือสิ้นหวังทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับจะมีเพื่อนสักกี่คนในชีวิตคุณนะครับจะมีญาติสักกี่คนเนี่ยนะครับที่คอยช่วยเหลือและคอย support และให้กำลังใจคุณครับส่วนใหญ่นะครับผมไอ้คนที่มาหวังประโยชน์หรือว่าตอนที่คุณมีเนี่ยนะครับมันก็จะตีจากและหายไปหมดนะครับไอ้คนที่คุณเคยช่วยเหลือคนเนี่ยนะครับหรือคุณช่วยเหลือในอดีตเนี่ยนะครับมันก็จะหายไปครับไม่กล้ารับโทรศัพท์เพราะกลัวคุณจะยืมเงินครับ แต่ยามคุณมั่งมีเนี่ยนะครับโทรหาใครใครก็มาครับไปไหนคนก็ต้อนรับนะครับไปไหนคนก็กราบไหว้ ถึงบอกแล้วนะครับในยามที่เราตกและทุกข์นะครับผมหรือว่ายามที่เราเนี่ยนะครับผมนะ ล้มแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็น วันที่คุณเนี่ยนะครับตาสว่างที่สุดครับเป็นวันที่คุณเนี่ยมีสติที่สุดนะครับเป็นวันที่คุณเนี่ยนะครับรู้นะครับผมนะหรือว่ากระจ่างทุกอย่างในชีวิตนะครับ ถ้ายังมีอยู่เนี่ยนะครับหรือมีอำนาจอยู่นะครับ ไม่รู้หรอกครับ นะคำพูดที่หวานหูครับคำเยินยอนะครับที่ขนตูดลุกครับผมนะทุกอย่างเนี่ยนะครับ มันคงจะบังตานะครับประมาณนั้นเลยนะ จริงค่ะโอเคครับดูอาจารย์ร้อนหน้าดูเลยครับร้อนแหละครับร้อนนะถูกเลยค่ะอาจารย์ อะไรแย่ๆมาอาจารย์แล้วจะดีขึ้นตามลำดับอาจารย์งวดแล้วค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะขอฝันเลขเด็ดครับขอให้ถูกหวยแล้วกันนะครับชัยธงนะสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับขอบคุณคนจนที่ช่วย คัดคนจริงใจค่ะอ๋อใช่ค่ะจริงนะครับคือถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยนะครับที่กำลังตกอยู่ช่วงนี้นะครับนะจงคิดว่าเป็นการดีเสียอีกนะครับบางอย่างนะครับความจนการที่เราตกอยู่เนี่ยบางทีไม่นานหรอกนะครับถ้าเรา ก็เลยทำใจยอมรับมันให้ได้นะครับปรับตัวให้ได้ครับ นะคงทน รักษาไว้นะครับหรืออะไรที่มันนะครับกดดันต่างๆเนี่ยนะครับผมเข้าใจนะครับในคนที่เป็นเจ้านายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจหรือคนที่ประสบความสำเร็จต่างๆเนี่ยนะครับ อันที่ต้องดูแลคนเป็นจำนวนมากวันหนึ่งที่ล้มลงเนี่ยนะครับวันหนึ่งที่คุณหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยวันหนึ่งที่คุณเนี่ยนะครับเดินทางพลาดเนี่ยนะครับหรือตัดสินใจพลาดเนี่ยนะครับมาจะนำทางไปสู่ความชิบหายแล้วก็บรรลัยล่มจมก็ได้นะครับทำธรรมดาอย่างแล้วนะการลงทุนมีเกณฑ์เสี่ยงธุรกิจนะครับทุกอย่างมีเกณฑ์เสี่ยงอยู่แล้วนะครับ กำไรขาดทุนเนี่ยนะครับนะทุกอย่างมันเกิดจากความ ไม่รู้จักพอ มันเกิดจากความโลภมันเกิดจากความที่ว่าเราอยากจะมีมากกว่าเดิมแล้วกันบางคนมี10 ล้านอยากมี20 ล้านบางคนอยากมี20 ล้านอยากมี30 ล้านนะครับบางคนมีเงินหมื่นอยากมีเงินแสนบางคนอยากมีเงินแสนอยากมีเงินล้านที่มีคนอยากมีเงินล้านอยากมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับมันไม่หยุดหรอกมันก้าวไปตาม step เมืองพอไม่มีหรอกนะครับผมมีแต่เมืองพลที่เขาบอกนะเขาว่าพอแต่ละคนเนี่ยนะครับปากบอกพอจริงๆแล้วไม่พอถ้ามีโอกาสก็กอบโกยกันไปกอบโกยกันไป สุดท้ายนะครับก็ สิ้นท่าเสียท่าด้วยความไม่รู้จักพอ โลภอะไรหลายอย่างนะครับด้วยความไว้ใจด้วยความที่ว่าโดนหลอกบ้างอะไรบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งการโกงนะจากคนที่ ดู แล้วเขา น่าเชื่อถือดูแล้วมีภาษีสังคมดูแล้วไม่น่าโกงเราแต่คนประเภทนี้คนที่อันตรายที่สุดครับนะ อย่างไอ้ปราบนะครับลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับไม่โกงใครครับเพราะ ไม่รู้จะโกงใครได้นะครับเพราะถ้าเกิดแค่เอ่ยปากยืมเงินไม่มีใครให้ยืมแล้วครับเขาไม่รู้ว่ามันจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ครับก็อยู่แบบสบายๆดีนะครับเมียให้กินขนมมัน20ก็แดกครับวันร้อนก็กินครับ บางทีเมีย <coughs> ให้ไปกินขนมมันก็ <coughs> ไม่มีอะไรกินครับแล้ว <coughs> ไปกินข้าวสำนักนะ ประมาณนั้น <coughs> มันก็มีความสุข เอาคลิปหายละ <coughs> ดับได้ไงวะเนี่ย แป๊บนึงครับ อุ้ยหลอดขาดเฉยเลย โอเคปลั๊กขาดใช่ไหมครับ ไฟดับเฉยเลยครับไม่เป็นไร โอเคต่อครับนะ เราไลฟ์มืดๆเนี่ยนะครับไฟดับนิดนึงครับขออภัยนะ น่าจะช็อตหรือขาดนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน โทรศัพท์เครื่องร้อนมากค่ะขออนุญาตพักเครื่องก่อนครับของกูร้อนด้วยนะ โอ้ร้อนเหมือนกันครับ โทรศัพท์มันร้อนมากจริงนะผมว่าเดี๋ยวนี้นะครับโทรศัพท์แม่งโคตรร้อนขนาดผมไลฟ์สดนี่ยังร้อนเลยครับร้อนมากเลยนะครับช่วงนี้ก็ระวังแล้วกันนะครับความร้อนร้อนจริงนะครับประเทศนะไม่รู้อยู่ในนรกหรือเปล่าครับตอนนี้นะผมว่านะเดี๋ยวขอเสียบอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน น่าจะไปแล้วนะครับดูท่าโอ้มาครับโอเค ดับได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับงงแล้วไฟนะ <coughs> เอามาแล้วโอเค จ้าเครดิตไม่มีกลัวมีจ่ายครับชาตินี้จะมีอุปสรรคได้เจอ <coughs> อาจารย์ใหม่น้อยจากสาวลาวครับได้เจอแน่นอนครับเพราะผมไปลาวบ่อยมากนะครับ <coughs> นะ โอ้ย <coughs> สำลักน้ำแป๊บนึงครับนะ โอเคมาแล้วไปได้เจอแน่นอนครับว่าผมไปลาว <coughs> คราวนี้จะบ่อยมากนะครับ <coughs> ไปเวียงจันทร์นะครับไม่รู้อยู่เขตไหนนะครับ ก็มีล่าสุดจะพาผมไปสวรรณเขตนะครับเดี๋ยวคราวหน้าแล้วกันจะข้ามไปสวรรณเขตแล้วกันนะครับ <coughs> มีความมีแนวโน้มอยากไปถ้ำนางแอนอยู่เหมือนกันนะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งครับพอดี <coughs> สำลักน้ำดื่มน้ำก่อนนะ โอเค มาแล้ว <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับแสงเดือนสุขสว่างนะ ชัดอยู่ครับโอเคนะ <coughs> สวัสดีครับคือไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดตราบใดนะครับต้องมีจิตใจแรงกล้าแล้วมาเจอกันเนี่ยนะครับ เราได้เจอกันแน่นอนนะครับผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่ายัง รับลูกศิษย์เนี่ยนะครับน่าอยู่เหมือนเดิม <coughs> อนาคตเนี่ยนะครับถ้าเกิด ทุกอย่างมันลงตัวมันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับคนอาจจะมาที่สำนักเนี่ยนะครับเยอะกว่าเดิมในทุกวันนะครับมากราบไหว้สักการะหรือไหว้นะครับ <coughs> โอ้ยเฮ้ย สำลักน้ำในเสียงไม่มีสักครู่ รักแล้วครับอาจารย์ขุนครับครับลุยสันทัดหินนะครับอาจารย์ไม่สบายป่ะครับกูสำลักน้ำเมื่อกี้ครับสบายดีเลยนะครับแต่ร้อนครับร้อนมากเลยนะรู้แอร์ห้องนี้มันไปโดนอะไรมาครับร้อนจัดเลยนะ ไม่ใช่แล้วยังไม่รีบลงนรกจ้าอากาศมันร้อนขอบคุณครับสวัสดีหญิงสัสิธรนะสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ206ดวงนะไม่ใช่206วิวครับแชร์กันเยอะแล้วกันนะครับอยู่นครหลวงเวียงจันทร์โอ้โหเวียงจันทร์กูไปบ่อยมากนะครับเวียงจันทร์นะครับเวียงจันทร์นี่ผมนะไปมา 2-3 ครั้งแล้วครับเวียงจันทร์นะนั่งกินเหล้านะครับมา2 ล้านแล้ว 2-3 ล้านแล้วนะ เดี๋ยวก็ไปอีกครับไม่ต้องห่วงได้เจอแน่นอนนะครับรอติดตามแล้วกันในไลฟ์สดนะครับเวลาผมไปลาวผมจะไลฟ์ว่าผมอยู่นี้ผมไปนะวันนี้อยู่เวียงจันทร์นี่อยู่วังเวียงอยู่หลวงพระบางต่างเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ดูแล้วกันว่านะครับผมจะไปที่เขตใดนะแชร์แล้วค่ะโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี โจโซเซนะครับอาจารย์ผมตกงานแต่อยากให้อาจารย์อะไรเนี่ยอยากไปหาอาจารย์ครับผมได้ก็มีโอกาสเข้ามาแล้วกันนะครับมีโอกาสเข้ามาแล้วกันนะก็ปีนี้ก็จะพัฒนาสำนักวิมานอสูรนะครับไปทางที่ดีแล้วกันโอเคครับตรงนี้ผมแค่นี้ก่อน เจ็บคอครับพอดีสำลักเมื่อกี้นะครับโอเครับพรก่อนแล้วกันนะครับเอาง่ายๆว่าหวยจะออกแล้วนะครับรับพรแล้วกันนะครับวันพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยแล้วกันนะครับใครถูกหวยก็มาสำนักการที่4นะครับขอโชคขอลาภนะครับนะขอ <coughs> เบิกทรัพย์สินอะไรต่างๆนะครับว่านไปเบิกทรัพย์สินเบิกทรัพย์นะ อย่าถูกหวยนะครับมีค่ารถค่าน้ำมันก็ขอให้เดินทางมาที่สำนักวิมารอสูรกันในวันเสาร์นี้แล้วกันนะครับนะมาแก้บนนู่นนี่นั่นนะครับก็ว่านไปขอให้วันนี้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนถูกรางวัลที่หนึ่งว่าตัวไอ้6ตัวนะครับ6ตัวตรง นะ3ตัวตรง2ตัว1ตัวบนล่างก็ว่านไปนะครับขอให้ถูกกันทุกคนเลยนะครับคุณครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับผมนะ